สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแม่หมอมาดามปีหรือว่ามาดามปี Horo Channel ใน YouTube นะคะคลิปนี้ค่ะจะเป็นคลิปดวงในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีธาตุดินค่ะชาวธาตุดินก็จะมีคนที่เกิดในลัคนาราศีมังกรพฤษภกันนะคะดูได้ทั้งแบบลัคนาหรือว่าราศีนะคะก่อนอื่นเลยฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะช่วงนี้แม่หมอก็จะกลับมาทำคลิปใน YouTube ให้มากกว่าปกตินะคะเพราะว่าก็ยังอยากได้ให้คนมากดซับเยอะๆอยากให้แบบถึง 4,000 ชั่วโมงนะคะตอนนี้กำลังสร้างชั่วโมงให้ถึง 1,400 ชั่วโมงอยู่นะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะจะพยายามทำให้เต็มที่ใน YouTube นะคะช่วงนี้ก็ปกติเนี่ยจะเล่นแต่ใน TikTok ตอนหลังก็คือต้องมาทำใน YouTube ด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินสุขภาพแล้วก็โชคลาภรวมถึงคลิปตอนท้ายก็จะเป็นคลิป how to การเสริมดวงสำหรับชาวราศีธาตุดินไปดูกันเลยนะคะเรื่องของการงานนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะในช่วงนี้เนี่ยช่วงเดือนสิงหาเนี่ยคุณอาจจะมี
พลังงานใน
plan ทำบางอย่างกำลังจะคิดหางานใหม่หรือว่าออกจากงานแต่คราวนี้ตัวคุณเองอ่ะก็ยังไม่มั่นใจว่าคุณอ่ะจะสามารถทำมันได้หรือเปล่าเพราะเหมือนกับคุณค่อนข้างมีเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายเยอะคุณก็เลยจะค่อนข้างคิดเยอะกับการออกจากงานหรือพยายามหาอะไรใหม่ๆนะคะช่วงนี้อาจจะเหมือนเป็นช่วงแบบคนที่ทำงานมานานเนี่ยอาจจะมีภาวะของการเบิร์นเอาท์หรือว่าพยายามแบบเขาได้หมดไฟในการทำงานนะคะแต่ เท่าที่เห็นก็คือเหมือนกับมันจะเป็นแค่ช่วงเดือนสิงหาหรือประมาณแค่ช่วงต้นเดือนนะคะแต่เดี๋ยวพอเลยกลางเดือนไปเนี่ยคุณก็จะค่อยๆโอเคขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินส่วนใครที่กำลังจะหางานใหม่นะคะในองค์กรที่เป็นลักษณะองค์กรต่างชาติคุณอยากทำงานที่เป็นเหมือนองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้นะด้วยความที่จริงๆแล้วคุณเป็นคนค่อนข้างมีความสามารถนะคะคุณอาจจะหาได้นะแม่หมอว่าคุณสามารถทำงานตรงนี้ได้ แล้วเหมือนกับก็จะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยแล้วมองว่าถ้าเกิดคุณผ่านโปรไปจนถึงที่คุณได้ทำมีโอกาสเหลือเกินที่มันจะเป็นความสำเร็จแบบก้าวกระโดดในเรื่องของการงานนะคะส่วนคนที่ทำงานอิสระเนี่ยช่วงนี้อาจจะค่อนข้างเหนื่อยๆหน่อยนะคะเพราะเหมือนตัวคุณเองเนี่ยไม่สามารถจัดการกับเวลาอะไรได้เลยแต่มองว่าเดี๋ยวเลยช่วงประมาณเลยวันช่วงวันแม่ไปเนี่ยก็จะค่อยๆโอเคขึ้นแล้วนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้งานเข้ามาใหม่เพิ่มขึ้นจาก connection เก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆนะคะคุณมีเกณฑ์ได้งานเพิ่มเติมจากตรงนั้นส่วนเป็นคนที่ทำเจ้าของกิจการเนี่ยมีโอกาสเหลือเกินที่คุณจะได้ขยายสาขาหรือได้ขยับ ไปอยู่ในจุดที่แบบเหมือนมีการมองอนาคตมากขึ้นบอกเลยว่าการขยายสาขาหรือขยายธุรกิจของคุณเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยแล้วก็วุ่นวายหน่อยนะคะแต่มองว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเหมือนกับรากฐานคุณดีอ่ะคุณทำมาดีก่อนหน้านี้มองว่าสิ่งที่คุณพยายามจะทำอ่ะมันจะสำเร็จอย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีธาตุดินกันบ้างนะคะเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะบอกเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะมีอาการสองจิตสองใจอยากทำอยากลงทุน
ต่อกันที่
อยากเหมือนกับใช้จ่ายเงิน แต่เหมือนกับมันก็มีส่วนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องประหยัดจริงๆอ่ะคุณอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนกับวางแผนเงินได้ดีเลยนะ แต่ว่ามันอาจจะมีบางช่วงที่คุณแบบเหมือนกับ ใช้จ่ายไปจนเกินตัวจนทำให้เหมือนเงินที่เป็นเงินเก็บอ่ะของคุณมันลดน้อยลงพอมันลดน้อยลงคุณค่อนข้างจะมีความกังวลแล้วคำว่าไม่มีเงินของชาวราศีธาตุดินเนี่ยจริงๆไม่ใช่ไม่มีเลยนะแต่คุณแบบค่อนข้างมีน้อยไอการมีน้อยของคุณอ่ะคุณก็เลยมองว่ามันคือการไม่มีเลยซึ่งชาวราศีธาตุดินเนี่ยบอกเลยว่าในเรื่องของการเงินอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนใหญ่นะคะมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่อาจจะมาจากการที่คุณทำงานเนี่ยแหละหรือว่าคุณแบบเสี่ยงโชคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเหมือนกับให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนการโยกย้ายโอนถ่ายเงินต่างๆนะคะช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนอกจากนี้ค่ะใครที่แบบชอบใช้จ่ายเกินตัวหมดไปกับเรื่องของการแต่งตัวหมดไปกับเรื่องของการสังสรรค์ช่วงนี้อาจจะต้องเบาลงหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าอาจจะมีปัญหาได้นะคะส่วนใครเนี่ยที่กำลังเหมือนจะแบบมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าคุณไปค้ำให้ใครช่วงนี้ถ้าสมมติมีคนมาชวนให้ไปค้ำประกันเกี่ยวกับเรื่องของการเงินกู้เงินต่างๆสหกรณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะต้องระมัดระวังไปก่อนนะคะจริงๆคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่มากๆแต่อยากให้ใจเย็นๆนะคะยังไงก็ได้มาแน่นอนสำหรับใครนะคะที่เหมือนกับมีเรื่องของการขายที่ขายทางขายอสังหานะคะอาจจะมาจากที่จากแบบว่าเหมือนกับบรรพบุรุษเก่าๆนะคะคุณมีเกณฑ์ได้แต่ว่ามันจะค่อยๆมาเท่านั้นเองนะคะอ่ะนี่เป็นเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องของสุขภาพกับโชคลาภกันค่ะ
ต่อกันที่เรื่องของสุขภาพสำหรับชาวราศีชาว <laughs> สุขภาพนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินกันนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สุขภาพแล้วก็ตามด้วยตัวโชคลาภกันเลยนะคะ สุขภาพสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะให้ระวังในเรื่องของเกณฑ์การผ่าตัดนะคะใครที่เหมือนกับ สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยคุณผู้หญิงอาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอาจจะต้องดูแลในเรื่องของน้ำหนักตัวใครที่ปีนี้นะคะยังไม่เคยตรวจร่างกายหรือว่าตรวจในลักษณะที่เป็นเกี่ยวกับระบบของผู้หญิงนะคะไม่ว่าจะเป็นมดลูกเต้านมต่างๆช่องท้องนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับระบบของคุณผู้หญิงนะคะก็แนะนำให้ไปตรวจนะคะเพราะว่ามันเหมือนกับมันไม่ได้จะเป็นหรอกแต่ว่าเหมือนกับให้เรียกว่าเหมือนไปตรวจคัดกรองเพื่ออย่างน้อยถ้าเกิดคุณเจออะไรคุณจะได้รักษาได้ทันท่วงทีหรือว่าป้องกันได้ทันท่วงทีนะคะอ่ะนอกจากนี้ ส่วนเรื่องโชคลาภมาดูซิโชคลาภนะคะมีเกณฑ์ได้โชคลาภ1จากการทำงาน2จากคนรักหรือว่าคนที่คุณรู้สึกดีด้วยนะคะอ่ะบอกเลยว่าคนคนนี้นะคะถ้าใคร อยากได้โชคลาภ1จะมาจากการทำงาน2อาจจะมาจากญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงที่เขาค่อนข้างจะมีเงินคนคนนี้จะให้โชคลาภก้อนใหญ่กับคุณมากๆบางทีอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของเงินโดยตรงนะคะแต่เป็นลักษณะเหมือนกับให้ในเรื่องของ ให้ในเรื่องของความรู้การต่อยอดอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้คุณได้เงินมากกว่านั้นนั่นเองแต่ไพ่ก็บอกนะว่าจริงๆแล้วอะถ้ามีเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยอาจจะต้องงดเว้นไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะเพราะว่ามันจะแอบค่อนข้างอันตรายอยู่นะสำหรับการที่แบบไปเสี่ยงโชคอะไรอย่างนี้นะคะสี่เหรียญคือเหมือนกับเก็บเงินไว้ดีกว่าห่วงเงินไว้ดีกว่าเก็บเงินเอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า how to การเสริมดวงสำหรับชาวราศีธาตุดินจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ How to การเสริมดวงสำหรับชาวราศีธาตุดินวันนี้ใช้ไพ่ขลังนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะคุณอาจจะต้องเสริมดวงด้วยการหนึ่งอ่ะ ไหนดูซิ How to การเสริมดวงสำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะมองว่าเหมือนกับช่วงเนี้ยพยายามเหมือนแบบ เป็นลักษณะเหมือนกับเน้นเรื่องของการให้ทานหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับเด็กด้อยโอกาสเด็กกำพร้าต่างๆนะคะหรือว่ามูลนิธิต่างๆที่เกี่ยวกับเด็กนะคะนอกจากนี้ใครที่เหมือนกับเป็นสายแบบรักสัตว์นะคะคุณอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับพวกสัตว์ใหญ่ปล่อยชีวิตโคกระบือปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่นะคะก็จะทำให้ดวงของคุณเนี่ยค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะคะเรียกว่า balance ความสุขในเรื่องของการทำบุญให้ดีๆแล้วกันนะคะอ่ะอันนี้คือเป็นดวงนะคะดวงในเดือนสิงหาคมสำหรับชาวราศีธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะใครถูกใจคำทำนายแม่หมอฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะใครรู้สึกว่าอยากให้ทำคลิปเรื่องอื่นๆหรือว่าแนะนำติชมกันได้เต็มที่นะคะแม่หมอจะพัฒนาฝีมือต่อไปเพื่อผู้ติดตามทุกคนนะคะไว้กลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ